วันนี้กับเมนูผัดเส้นแก้วครับ คล้ายๆผัดวุ้นเส้นนั่นแหละครับ แต่นำเส้นแก้วมาผัดมีความกรึบๆอร่อยมากๆครับ เริ่มตอกไข่ไก่ เช็คดูก่อนนะครับ ไข่ไก่เรา เน่าหรือเปล่า สมัยนี้อากาศร้อนครับ แล้วก็เริ่มตีเลยครับ ในส่วนผสมทั้งหมดนั้นน่ะ ผมได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องไปจดกันอยู่ครับ ต่อไปก็นำเส้นแก้วมาเลยครับ มา ซอสปรุงรสครับ ตามต่อด้วยซอสหอยนางรมครับ แล้วก็น้ำตาลทรายครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันให้หมดเลยครับ เราจะปรุงรสปรุงชาติไปเลยนะครับ ถึงเวลาผัดแล้วก็จะง่ายแล้วครับ นี่คืออีกหนึ่งเทคนิคนะครับ สร้างความรวดเร็วด้วย แล้วก็ สูตรไม่คลาดเคลื่อนด้วยนะครับ แล้วเราก็มาเริ่มตั้งกระทะกันเลยครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ ตามด้วยไข่ที่เราตีไว้เนี่ยแหละครับ ลงไปทอดเลยครับ เอาให้เขาเซตตัวให้หมดก่อนครับ แล้วเราก็ค่อยเอา ตะหลิวเนี่ย ผัดผัดเขาหน่อยครับ ผัดจน แห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ สุกเรียบร้อยเราก็นำมาเทใส่จานเตรียมไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ไปเริ่มตั้งกระทะใส่น้ำมันใส่กระเทียมผัดให้กลิ่นฟุ้งขึ้นมาก่อนครับ ตามต่อด้วยหอมใหญ่ครับ ผัดหอมใหญ่ให้มีความร้อนนิดนึงนะครับ แล้วก็ตามต่อด้วยกระหล่ำเลยครับ ผัดต่อเลยครับ เราจะผัดให้ผักทั้งหมดสุกให้หมดครับ ผักทั้งหมดสุกได้ที่แล้วก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยเส้นแก้วของเราครับ น้ำที่เราเทไปเมื่อกี้เดี๋ยวเส้นแก้วเขาก็จะดูดเข้าไปหมดเลยนะครับ เส้นแก้วเขาก็จะมีความชุ่มฉ่ำน้ำอยู่ข้างใน แล้วก็มีรสมีชาติขึ้นมาเลยแหละครับ ตามต่อด้วยมะเขือเทศครับ แล้วก็ผัดต่ออีกสักเล็กน้อยครับ ใส่ตั้งโอหรือขึ้นช่ายลงไปครับ เพิ่มกลิ่นหอมครับ นี่แหละครับ ผัดจนทุกอย่างโดนความร้อนจนหมดแล้ว แล้วคราวนี้ก็ใส่ไข่ที่เราเจียวไว้ก่อนหน้านี้ลงไปได้เลยครับ นี่แหละครับ เป็นเมนูผัดๆกันง่ายๆเลยนะครับ แต่ น่าจะถูกใจคนทั้งบ้านแน่นอนเลยครับ เมนูนี้ ลองทำตามกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูครับ นำมาบอกกัน